เต็มจอไปดิบอกแล้ว มือวิเศษแบบแอดบอกแล้ว จัดหนักจัดเต็มจ้างานนี้ โอ้โห ตัวแพงมาเต็ม 27,000เรียบร้อย เรียบร้อยปั่นเองนะทุกคน ไม่กด auto ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะ แตก 30,000เนาะๆโอเคค่ะ โอเค นะคะ นะคะ <laughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ก็สำหรับนี้แอดก็มาในหน้าเกมสาวถ้ำนะคะ ทุกคนเป็นเกมในค่าย PG เนาะ เป็นเกมแบบทุกคนนิยมเล่นอยู่แล้วแหละนะ ไม่พูดอะไรเยอะนะ วันนี้แอดพกทุนมา 7,500 นะคะ ก็จะมา bet ที่ 210 รอบไปก่อน ไม่ bet เยอะนะ ทุนน้อยนะ ทุนน้อยนิดหนึ่งนะน้องนะ ทุนน้อยไม่กล้า bet เยอะ ขอ 210 รอบกันไปก่อนนะ มาดิ มาดิ มาสักหน่อย มาสักหน่อย scatter ลง 3 ตัว มาดิ 1,400 1,400 มาแล้วจ้า ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะทุกคนนะ การเริ่มต้นที่ดีเนาะ มีกำไรอยู่ 400 นะ 10 รอบนะ ขอปั่นเองไปเลย มือวิเศษนะ มือแอดอะบอกเลย <laughs> มือวิเศษนะ บอกเลย ปังแน่ มาดิ ไหลๆหน่อยดิ พูดปุ๊บ 1,600 เป็นไง เป็นไง เคลง เดี๋ยวหาว่าโมนะ <laughs> เดี๋ยวหาว่าโมนะทุกคน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคนค่ะ ไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมมีต่ำกว่า 18 ปี ควรได้คำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ คิวคิว มาดิ เต็มจอไปดิ เต็มจอไปดิ บอกแล้ว มือวิเศษแบบแอด บอกแล้ว จัดหนักจัดเต็มจ้างานนี้ โอ้โห ตัวแพงมาเต็ม 27,000 เรียบร้อย เรียบร้อยปั่นเองนะทุกคน ไม่กด auto ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะ แตก 30,000 เนาะๆ 30,000 เนาะๆรอยมาโฟน 14 ต้องมาแล้วจ้า <laughs> โฟน 14 ต้องมาแล้วจ้า มาไปดี มาดี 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 โอ้โห ปั่นไม่ถึง 2 นาที แตก 30,000 เป็นไปได้ไงวะ สาวทำนะ สาวไหนไม่เด็ดเท่าสาวทำนะจ๊ะ ไม่ได้อวยนางนะ เกมนี้แอดเล่นตั้งแต่ออกมาใหม่ๆเลยนะคะทุกคน จนถึงเท่าทุกวันนี้เลย มันปังนะ สาวทำบอกเลยมาดี 4,800 ไปต่อมันก็ยังเข้านะ ไม่ใช่แบบไม่ มันเข้าแล้วมันจะว่าวทุกคน สาวทำได้แล้วมันก็ยังต่อให้เราอีกเห็นไหมนี่ มาดีไหลต่อยาวๆคูณ6 มาดี มาดี 46,000 แล้วตอนนี้ เมกาวิน 8,850 นะทุกคน เป็นไง เป็นไง แอด เดี๋ยวหาว่าแอดโมนะ มาดูกันเลย มาดูกันยาวๆเลย ปั่นไปเรื่อยๆ มันก็ยังเข้าให้เรานะ เห็นไหม ก็ยังเข้าเรื่อยๆนะ ก็ยังเข้าเรื่อยๆนะ บอกตรง ปั่นเรื่อยก็เข้าตลอดเห็นไหมเคลงสวยๆ240เป็นวันของสาวถ้ำนะวันนี้นะ เป็นวันของสาวถ้ำนะ โอเค มาเราปั่นแค่ปลายๆมันนะ เราปั่นแค่ปลายๆพอนะ ปั่นแค่ปลายๆให้ชมกัน มาอีก2ไม้สุดท้าย2ไม้สุดท้ายครับ โอเคเลยนะ ตอนนี้มีกำไรมาที่ 38,000นะทุกคนนะ ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละ ปั่นไม่ถึง3นาทีเลย บอกแล้วสาวทำจัดเลยนะทุกคน จัดได้จัดเลยเนาะ ก็สำลีแอดได้กำไรมาแล้ว แอดขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ